ต้องการอะไรอีกไหมหนูจะส่งอันนี้ไปได้ไหม
โอ้โห
ไม่ต้องถามนะครับ
ถามไทย
มามาได้เลยครับ
มาได้เลยครับ
ยินดีรับครับเพราะว่าแขกเยอะทุกคืนมาได้เลยบางคนบอกว่านู่นมาจากที่สุพรรณจะเอาแตงโมมาช่วย
อ่า
พี่ขนมาได้เลยครับขนมาเลยเดี๋ยวมาผ่ากันตรงเนี้ยเดินแจกแขกทานกัน
ได้เลย เออ กดกดตอนนี้ระนาดมาถึงแล้วระนาด
อ่ะผิดพลาดหน้าตะโพนเดี๋ยวมาลงตรงนี้เลยเรารออยู่แล้ว
อ่าลงนี้เลย
เราเราตั้งเวทีทำพรมปูพรมให้พี่ๆเขาอยู่แล้วน้องๆเขาอยู่แล้วนะครับ อ่าเจาะกันไปตรงนี้จริงๆแล้วย่อย่อมันก็เลยต้อง
ต้องต้องต้องหาวิธี
save พื้นที่ให้ดีที่สุดและน้องๆพวกนี้เขาเก่ง
หาวิธี ครับ
เรียนมาเพื่อสิ่งนี้ นะฮะ เจาะพื้น
ไม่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 ถึงไม่ถึงถึงเหรอ
มันต้องยึดมันต้องยึด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ถึงหรอก
นะครับไม่มีปัญหาทำให้ดีที่สุดนะครับ
เจาะเหล็กธรรมดาไม่ได้ไม่ถึงพื้นวัดโอ้ยไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวพื้นวัดเลย
เขา safe อยู่แล้วพวกเนี้ย
ไอ้มาร์กนี่มันรู้มาก
อย่าไปใส่ร้ายเขาเออ
ไอ้อย่าไปไอ้แหม
ของมึงขโมยอะไรไว้ไปวัดไปบ้างหรือเปล่า หยอกเล่นหยอกล้อเล่น
นี่คือทีมงาน พี เอส Stereo บ้านหม้อ
โอ้โหสุดยอดแล้วนะ
ครับ
สามทหารเสือของเราเองนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเลยแห่งบ้านหม้อของเราเนี่ย พี เอส Studio
กทม
นะฮะ ก็ถ้าอยากจะอุดหนุนกันจริงๆนะ รักกันจริงๆนะไปได้เลยนะครับ พี เอส Studio บ้านหม้อ
ครับ
และน้องบาสนะครับจาก พี เอส Studio บ้านหม้อป๋าเสิร์ชสั่งกำชับไปเลยดูแลพวกพี่เขาให้ดี
ครับ
เสียงอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับทุกๆคืนใครที่ฟังเพลงผ่านไลฟ์สดของ พี เอส Studio บ้านหม้อต้องมีความสุขด้วย
และราคาใหญ่ทั้งนั้นแล้วก็ใช้ได้ตลอดเลยเห็นไหมไม่มีติดขัดเลยเพราะว่าการตั้งเครื่องเสียงก็มีไหว้ครูไหว้อะไรเหมือนกัน
ถาม ถามว่างานศพจะมาโอ้โหบันเทิงอะไรกันนักหนา
เอา
คนศพอื่นผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นศพตลกพวกเราประเพณีทำทำอย่างนี้
เออ แล้วทุกคนด้วย
ทุกคน นะฮะบางทีนี่เงินไม่พอครอบครัวขาดเงินจัดคอนเสิร์ตหาเงินช่วยครอบครัวอีก
ช่วยเหลืออีก
นะฮะแต่งานนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะ
พวกพ่อแม่พี่น้องแฟนๆทุกท่านดูแลกันอย่างดี
ครับผม
ทุกท่านขอให้มากันด้วยใจเท่านั้นก็พอบางคนนี่มาจากไหนน้องนี่มาจากสุโขทัยออกจากบ้านตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวาน
โอ้ดี
นะ มาถึงนี่ก็น่าจะไปพักในกรุงเทพในไง
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับมากๆเลย
อ่า
นะครับ
ติดตามโรเบิร์ตมานะก็เสียดายนะก็เสียดายบุคคลคนนี้
สุดยอด น่าใช่
ก็ต้องมาร่วมงานแล้วอ่ะใช่ไหม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้อีกจอหนึ่งนะครับ
ครับ
เราจะจัดกันผมว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
เอ่อสิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
สิบห้านาฬิกานี่ก็คือบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
บ่ายสามโอ้โหนี่ถือว่าพวกเราทำงานกันเร็วนะ
ไวมาก
นะพ่อนะ เรามากันแป๊บเดียวอะ เห็นไหมทุกอย่างคนละไม้ละมือไม่ต้องรอสั่งเอาไอ้นั่นคนนั้นเอาไอ้นี่มึงไปทำไม่ต้องน้องบอลวางงานไว้หมดแล้ว
เยี่ยม
น้องบอลเชิญยิ้มวางงานไว้หมดแล้วพี่นุ้ยดูแลเวทีดูแลเครื่องเสียงเดี๋ยวผมต้อนรับเจ้าภาพเองเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมต้อนรับเจ้าภาพที่มาช่วยงาน
ครับ ครับ
และต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่เอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝ่ายบันเทิงเขาก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรอยู่แล้ว
มันไม่เกี่ยวกันคนละส่วน
ติดต่อมาเลยพี่นุ้ยผมขออันนี้นะผมขออันนั้นนะ
มาเลย
อันนี้นะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
จัดให้วางที่ไว้
ไม่ได้อะไรเดี๋ยวจัดให้เลย
ครับ
นะครับผมขาดอะไรปุ๊บผมก็ลูกพี่พระอาจารย์โอ้โหที่วัดสุทธิสะอาดนี่
ท่าน
บอกเลยว่าโอ้โห
ท่านก็ดีมากเลย
ดีมากๆจริงๆโยม
จะเอาเสือเอาธงเอาอะไรเนี่ย
อยากได้อะไรบอกขาดอะไรบอก
นี่ของวัดเนี่ยที่มาตั้งเนี่ย
ของวัด
โอ้โหสุดยอดแล้วมีหมดเลยฮะ
แข็งแรงมากด้วย
พระอาจารย์ธรรมโชติของเรานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเถิดชื่อยังประกาศมั่ว
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ หลวงพี่เอ
หลวงพี่เอ
หลวงพี่เอแต่ฉายาก็
เอาเหรอ พระอะไรนะ เอกอมรินทร์ทีวี
หลวงพี่ก็เล็กเดี๋ยวนรกจะกินกับบาล
อ่าพวกเราระวังหน่อยเต๋า อ่าลองดูลูกอะไร
พอไหม
พรมอะไรไปเกะกะพี่เขาเปล่า
เดี๋ยวจะพอ
กี่โค้งครับพี่จ๋า สามนะพอไหมพอที่พอนะ
ตรงนี้สามโค้งหน้าวัดอีกโค้ง
เพราะว่าเนี่ยผมก็ล็อกไว้ให้แล้วประมาณนี้นะพี่น้อง
ครับ
น่าจะได้อยู่นะ โอเคเบียดเบียดกันนิดนึงนะ
สามโค้งเหรอ สามโค้ง
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ต้องการอยากรู้นะ รูปพี่โรเบิร์ตเราตั้งตรงนี้ได้ไหม
ได้ ได้
มันจะต่ำไปไหม รูปรูปที่เราเคยวางตั้งอยู่ตลอดอ่ะ
เออ เนี่ย หา
หรือหรือไม่เป็นไร
ไอ้ไอ้ไอ้ตังตรงที่เคยตั้งตรงนี้ไปไหน วางพอ สีแดงอะ ที่เคยเคยวางคาราโอเกะอะ วางพอวางพอ
ไม่ไม่ไม่แล้วถ้าเราจะตั้งตรงนี้มันจะน่าเกลียด
ไม่อะไรลิเก เดี๋ยวมันปุ้มปั้มปุ้มปั้มแล้วมันจะ
อ๋อ
ลองดิลองลองยกมา
อ๋อไม่ไม่เป็นไรตั้งนั่นก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะสูงตังมันมีตัง
อ๋อได้อยู่ใช่ไหม
เออเอาตังมาดิตังสีแดงมาดิลองดู
ตั้งเหรอ
ที่ระวังคาราโอเกะไปไหน
อ๋อเออเนี่ยตรงนี้นะตั้งตรงนี้
ครับ
พี่เขานี่
นี่แหละอ่ะลองเอาลองเอารูปมา
แล้วแล้ว เต๋าเห็นบ้านรูปที่แขวนอยู่ที่เราไลฟ์สดกันทุกวันอ่ะ
นี่นี่ นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้น้อง
เอาจากฝั่งนี้ เดี๋ยววางนี้เลย
เออ
นี่นี่ข้างๆลำโพง อ่าปิดเข้ามุมเลย นี่เออมันจะได้ไม่เกิน
นะครับเราก็พยายามจะจัดให้มันดีที่สุด